มาอยู่บุรีรัมย์กับพี่มาร์กนะ
ต้องทำงี้ต้องทำงี้
อ่ะเอา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมน้มรรคครับแล้วก็
ผมปูคนเบิกทางครับพอดีมาที่บุรีรัมย์แล้วก็มาขอใช้พื้นที่ของ
โคจรมาถึงกันพอดี
ก็เลย
ด้วย
สิ่งที่ชอบเหมือนกันมันก็เลยได้มาเหมือนกัน
แล้วก็จะได้มาถามไถ่เรื่องของสารทุกข์สุขดิบปกติก็จะบินร่วมกันอยู่แล้วแต่ว่า
อืม
นานๆจะมีมาสักครั้งหนึ่งโคจรมาเจอกันดาวฤกษ์สองดาวฤกษ์ตุ้มนี่ไม่ใช่
เออ
ตอนนั้นเป็นยังไง
ฮะ
สมัยที่ยังไม่เป็นคนเบิกทางผมก็เห็นกันอยู่แต่ว่า
เออเออเออตอน
อาจจะไม่ทักการไปบินภูกระดึงครั้งสุดท้ายที
เออ เออ่
เขา <laughs> ยึดเครื่องยึดร่ม
เออ เออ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 
เนาะ นั่นแหละหลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอกันตอนนั้นพี่ปูหลังจากนั้นพี่ปูไปทำอะไรมา
ครับ คือผมเนี่ย เส้นทางของผมเนี่ยคือเส้นทางชีวิตเนี่ยทำงานสารคดีมาตลอดชีวิตเลย
ตลอดชีวิต
ใช่ตลอดชีวิต
หมายถึงเป็น
เป็นช่างภาพเป็นผู้ช่วยเป็นอะไรเนี่ยทำงานสารคดีด้านทีวีมาตลอด
ช่างภาพ
พอทำมาเรื่อยๆผมก็ไปทำรายการต่างๆนานาแหละทำไปทำมา ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะรายการที่ทำทุกวันนี้มันยังเข้าไม่ถึงแก่น
เข้าไม่ถึงแก่น
ของชาวบ้าน
มันยังไม่มัน
มันก็ยังไม่มันก็ยังเข้าไม่ถึงแก่นของชาวบ้านชาวบ้านคืออยากรู้จริงๆคือไม่ได้รู้ไง
ไม่ได้รู้
คือ
คือแบบ
มันแค่ผิวเผินมันแค่เปลือกนอก
ประมาณทั้งข้อมูลทั้งเรื่องของกิจกรรม adventure ทั้งการบุกตะลุยเหมือนแบบวิถีชาวบ้านว่างั้นเถอะ
เออ ใช่คือวิถีจริงๆอ่ะคือรายการทีวีหรือรายการอะไรทีวีโทรทัศน์เนี่ยสมัยก่อนที่ผมทำนะ
สรุป
คือ 80%นี่คือการโกหก
เพิ่งรู้แล้วเนี่ย
จริงๆ
อย่าพูดดังอย่าพูดดังเดี๋ยวสื่อได้ยินไม่เป็นไร
ทีวีโฆษณาหรือว่า ไม่อันนี้มันเป็นความจริงเลย
เอาเป็นความจริง
ความจริงเลยคือสื่อทุกสื่อก็รู้อย่างแม้แต่ข่าว ก็ยังโกหกเพื่อจะให้ข่าวมันดูดี
มีรายการไหนบ้างไหมที่แบบโดนใจเราเพื่อเป็นเขาเรียกแรงบันดาลใจ มีรายการไหนไหมก่อนนั้น
คือจริงๆจริงๆรายการไหนที่โดนแรงบันดาลใจเราไม่มี
ไม่มีอันนี้คือเป็น character ส่วนตัวเราเป็นความคิด
ไม่ผมบ้าๆบอๆผมมาจากนี้ตั้งแต่
ของเราเองเลย หรือไปเจอแบกิวมาเลยเปล่าไปเจอเป็นเพื่อนกับแบกิวหรือเปล่า
คือผมว่าผมทำมาก่อนแบกิวด้วยซ้ำ
<laughs> เห็นไป ใช่ไหม
จริงเพราะว่า สมัยก่อนเนี่ยผมทำรายการที่ดังที่สุดสารคดีที่ดังที่สุดในประเทศไทยแต่ผมไม่บอกเดี๋ยวไปพาดพิงเจ้านายเก่าเดี๋ยวเขาจะด่าผมเอาแต่คนรู้เขาก็รู้แหละว่าผมทำอะไร
บอกได้ไหมครับ เอาไม่บอก อ๋อเดี๋ยวเขาจะ ไปติดตามเอาเอง
ผมเป็นช่างภาพให้เขา
แล้วทีนี้พอมาทำรายการของตัวเองปุ๊บ
คือมันได้สนองตัณหาตัวเองไง
ได้ระยะหนึ่ง ถูกทีนี้ พี่ปูก็อยู่ในหน้าของสังคมแล้วจากหน้าของสื่อออนไลน์ทุกอย่าง
จริงๆผมไม่ได้คิดเลยนะว่าผมจะมาเป็นอยู่หน้าสื่อทีวี
โป้งปุ๊บเลยใครจะไม่รู้ปูคนเบิกทางใครจะไม่รู้จัก
ไม่ได้สนใจเลย ผมไม่ได้สนใจเลยว่าผมจะมาอยู่หน้าทีวีไม่สนใจคือผมสนใจอย่างเดียวว่าตอนแรกผมทำจะทำเป็น
ไม่สนใจ
demo
demo
เพื่อจะให้นักแสดงหรือว่าดาราพิธีกรคนอื่นเนี้ยมาเป็นแทน
อ๋อ เอาบทใส่ใครก็ได้ที่เป็น character ที่ใช่
แล้วทีนี้ผมก็ไปคุยกับพี่ต๊อกสุปกรณ์นั่งคุยพี่ต๊อกเอาว่า พี่ต๊อกบอกโอ้โหไม่เอาว่ะมึงบ้าว่ะอะไรเงี้ย มึงเป็นเองเหอะมึงทำเองเลย
เพิ่งรู้ตัวแหละครับ <laughs> ไม่บ้าในความคิดสร้างสรรค์โอเค
คือมันลุยเกินคือนักแสดงเขาบอกว่ามันไม่คุ้ม
ไม่คุ้ม
ดาราเขาบอกมันไม่คุ้มกับรายได้เขาจะได้ก็บาดเจ็บมาก็ไม่คุ้ม
อ๋อ เขาต้องใช้ stand-in stand
ใช่ ตอนที่ผมทำ demo เนี่ยผมใช้เวลาถ่ายทำ demo นะที่จะเอาไปยื่นเสนอช่องเนี่ยใช้เวลา3 เดือน แล้วรักษาตัวอีก2 เดือน เจ็บจริงด้วย
หลัง จากการถ่ายทำ
หลังจากการถ่ายทำ demo เนี่ย
เรา
demo แค่3 นาทีนะ
ทั้งหมดถ่ายมาเป็นเดือน
ถ่าย3 เดือน
ถ่าย3 เดือน
แล้วผมต้องรักษาตัวอยู่2 เดือนนะ
ทุนส่วนตัวล้วนๆ
คือ ทุนส่วนตัวล้วนๆผมก็ทำเองอ่ะโอ้ยตอนทำ demo เนี่ยโหดมาก
โหด
คือของจริงหมดไอ้โดดหน้าผาลงมาไอ้ที่ในเห็นในฉากอะตุ้มอันนั้นก็โดดจริง
โอ้โห
โดดน้ำก็โดดจริง
มันจะมีฉากหนึ่งที่แบบ โดดจากมันจะเป็นเหมือนกับหน้าผาแบบน้ำตกหรือเปล่า
น้ำตก
นั่นแหละ มันต้องใช้ความสามารถล้วนๆเลยนั่นน่ะ
ใช่
ไม่มีสลิงไม่มีตัวแสดงแทนด้วย
คือ location น้ำตกฉากน้ำตกที่วิ่งนั่นนะผมใช้ location ถึง4ที่
บอกได้ไหมครับตรงไหน
มีที่ปางสีดา
ผมจะไปโดดด้วย
ที่ปางสีดา
ปางสีดา
ที่ไอกาญจนบุรีไอ้น้ำตกอะไรไม่รู้ไอ้ไซโยก
กาญจนบุรี สยโยก
แล้วก็ภูไอ้อะไรนะ พญาเดินธงที่ลพบุรี แล้วก็วาเอ็น
ว่าโอ้วาเอ็นอ๋อหมายถึงตอนที่บินล่มนี่คือวาเอ็น
ใช่
บินผ่าน
คือแต่ละวิ่งมันแต่ละ location ไอ้วิ่งป่าก็ไปวิ่งอีกที่นึง
เอามาบวกรวมกัน กว่าจะเป็นไตเติ้ลตรงนั้นได้
ใช่
โอ้โห
แล้วไอ้วิ่งทะลุกำแพงก็วิ่งจริงด้วย
ไม่มีแบบเป็น screen
จริงไม่มี สกรีนแต่เขามีฉากสกรีนเขาก็เอาสีสกรีนสีเขียวไปทาทับกำแพงอิฐอะ
blue screen อ่า เอา
ทาทับกำแพงอิฐบล็อกอะ
ตอนนั้นยังโลอยู่อ๋อไม่ใช่คือก็โทนจริงนั่นแหละ
คือ ไม่คือเป็นกำแพงอะไรจริงหมดแต่เขาทาสีไว้
ใช่ ใช่ อ่า
แล้วก็วิ่งแล้วก็มา CG ไม่แล้วก็เป็น
เพื่อให้มันพัง อ่า
CG แล้วก็วิ่งชนให้มันพังเลย
พังเลยมุมกล้องก็
พังจริง
โอ้
หัวเข่าแบบโอ้โหต้องรักษาไป2 เดือนอันนั้นคือความจริง
อุปกรณ์ อุปกรณ์
ทุกอย่างของเราเองหมด
ตอนนั้นกับตอนนี้ ตอนนั้นโลตอนนี้ก็คงจะไฮเต็มที่แล้ว
คือตอนนั้นมันก็เป็นมันเป็นดิจิตอลสมัยก่อนมันเป็นดิจิตอล
ดิจิตอล
มันไม่ได้ Full HD เหมือนทุกวันนี้มันไม่เหมือนเอากล้องพวกนี้ถ่ายเหมือนเอากล้องวิดีโอกล้องภาพนิ่งถ่าย
อ๋อใช่ อ่า ใช่ เราจะมีพวก
ใช่ก็ GoPro
action cam เล็กๆ
พวกอะไรเล็กๆอะไรได้ทุกวันนี้มันก็สะดวกสบายใครอยากทำอะไรก็ทำได้ใครอยากก๊อปปี้ผมก็ก๊อปปี้ได้
อืม หลายมุม
จริง
<laughs> เอาเลยใช่ไหม
คือจริง
น้ามรรคคนเบิกทางเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยนามสกุลนี่เขาไม่ใช้เดี๋ยวโดนฟ้อง
ๆจริงๆ มันก็ทำได้คือทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเรา
ได้ ผมไปร่วมสักทริปได้ไหม ไปแบบ
พี่ไหวแม่คือช่างภาพผมอ่ะช่าง คือจริงๆผมยืนยันเลยว่ารายการผม
ช่างภาพเก่งกว่า
ไม่ช่างภาพผมรายการผมหนึ่ง สี่คน
เปลี่ยนมาแล้ว4 คน
สี่คน
หมายถึงคือเขาไม่ไหวเมียออกลูก
ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย
ไม่ไหวเลย
ใช่
มันต้องเหนือกว่า
คนแรก ทริปแรกที่ไปภูเขาไฟคาเวเชียนที่อินโดนีเซีย
ครับ
อันนั้นกลับมาไม่เอาต่อแล้วไม่ไปแล้ว
เหนื่อยมาก
โอ้โหใครจะบ้าไปโดดลงภูเขาไฟอย่างนั้น
เดี๋ยว จ่ายค่าแรงก็น้อยหรือเปล่า
อุ้ย
<laughs> ไม่เกี่ยวใช่ไหมไม่เกี่ยวอยู่ที่ใจด้วย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคื อค่าแรงคุณก็ได้อยู่แล้วค่าแรงเราก็ตีให้อยู่แล้ววันละ5,000ค่าตัวนี่วันละ5,000นะ
หมายถึงคือถ้าจะร่วมทริปในการ
ค่าช่างภาพ
adventure กิจกรรมครั้งต่อไปก็คือ ขอคนที่ร่างกายพร้อมหน่อยว่างั้นเถอะ
โอ้ผมเคยเอาทหาร
จะมา ไม่ได้
ผมเอาทหารมาผมก็ทหารก็ไม่ได้
ใช่ไหม
จริง
มันอยู่ในบทของเราที่เขียนขึ้นปุ๊บถ้างั้นเราเขาต้องเป็นไปตามบทเรา
มันไม่มีบทพี่
ว่ากันเลยสดๆเลย
รายการผมไม่มีบท ไม่มีบทเลย เจออะไรอย่างเงี้ยปุ๊บผมก็วิ่งซัวเข้าไปเลย
ลุยเลยเห็นเขาหาหูหาหนูหาแหหากินอยู่ก็เสียบเลย
ไม่ เสียบเลยไม่สน
<laughs> เอาแล้ว
ไม่ภาษาขมงเขมรเนี่ยผมก็ไปเรื่อยเปื่อย
เฮ้ย เรารู้เบื้องหลังแล้วแต่ที่ต่อไปเรา ต้องรักษาตัวดีไม่เอาดีกว่า
คือจริงๆจริงๆมันคือความจริงของเราเราอยากรู้เรื่องอะไรเราก็ไปแหละคือมันไม่มีบท
ใช่ไหม เนาะ ไม่ใช่คนเขาอยากรู้เรื่องอะไรเราพอทำได้เราก็ทำให้เขาเห็นให้เขาดูเพื่อเขาเรียกอะไร เนาะ
ใช่คือไม่ใช่ว่าคนหรอก คือมันสนองนิดสนองตัณหาของเราแหละ
ของเราด้วย
ของเราด้วยแล้ว
เราอยากทำ
เราอยากทำแล้วคนดูเขาก็อยากดูประเภทนี้ผมก็ไม่รู้ว่าคนดูอยากดูประเภทนี้หรือเปล่าผมไม่รู้แต่จริงๆพอเราได้ทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ได้สนองตัณหาตัวเองแต่จริงๆความจริงที่ผมอยากทำจริงๆคือผมอยากทำให้คนดูเนี่ยเข้าใจถึงแก่นแท้ของความเป็นมนุษย์
แล้วก็สนุกไปด้วยบันเทิงไปด้วย
ใช่ คือแก่นแท้ของความเป็นมนุษย์คือมนุษย์เนี่ยจะทำยังไงก็ได้ให้ชีวิตตัวเองอยู่รอดได้วันต่อวัน
วันต่อวัน อันนี้เป็นสโลแกนเลยไหมไม่
จริงคือวันต่อวันเลยพี่คือจริงๆคุณไม่ต้องไปคิดถึงอนาคตหรอกคุณคิดถึงตอนเนี้ยว่าคุณจะบินได้หรือเปล่าเนี่ย
<laughs> เมื่อกี้
ปัจจุบันเนี่ย จริงๆ
เดี๋ยวตัดภาพให้ดู โอ้โห
เอาจริงๆอนาคตมันไม่มีหรอก
ก็
อดีตมันก็ผ่านมาแล้วมันก็แก้ไม่ได้
ใช่ทำอะไรก็ทำไปเลย
ทำไปเลย
คิดว่ามันดี
ดีคิดว่ามันดีก็ทำเลย
ไอ้เรื่องของผลสิ่งตอบแทนมาอย่าไม่ต้องไปคิดถึงไม่สน
จริงๆมนุษย์เรามันต้องมีสิ่งตอบแทนแต่การที่ว่าได้สิ่งตอบแทนเนี่ยมันจะมากแต่น้อยมันก็อยู่ที่ตัวเรา ว่าเราพอใจตรงนั้นหรือเปล่า
ทำ อ๋อ
ก็
สาธุ
เอาอย่างเงี้ยผมมาบิน
ช่วยกันจำไว้แล้วก็ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
จริงๆถ่ายวัดเขาน้อยเนี่ยผมก็ไม่ได้สนใจเลย ถ้าจริงๆค่าตัวผมนะค่าตัวผมวันละ 15,000
ไปเบิกตังค์แป๊บ <laughs> เอ้า
จริงๆค่าตัวผมถ่ายภาพเนี่ยวันละ 15,000
ตรงนั้นคือมันจบไปแล้วมันเป็นโลโก้ของ
มันเป็นอดีต
พี่ปูคนเบิกทางแล้วเป็นโลโก้แล้ว
ฮะ
อนาคตเป็นยังไงวันนี้มีคนถามเยอะมาก
อนาคตผมเหรออนาคตคือผม
ไปดำนาหว่านแหเหมือนอย่างที่ยังแชร์กันอยู่ใน Facebook ไปหากินตามปกตินุ่งผ้าขาวม้า
จริงจริง จริง จริงอย่างนั้นชีวิตผมจริงๆ อันนั้นแหละคือชีวิตมนุษย์จริงๆ
มาดูเลย ไม่ต้องไปรอรายการที่ออกตามสื่อทางฟรีทีวีหรือดาวเทียมช่องเคเบิลไม่ต้องมาดูตรงนี้
จริงๆชีวิตผมอย่างนั้นจริงๆนะ
อยากให้ทำอะไรคือขอมา
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
นะปูทำอันนี้ให้หน่อยลองทำนี่หน่อยน่าจะโอเคนะ
ไม่ไอ้ที่ผมทำนาเนี่ยไอ้ที่ผมทำนาปัจจุบันเนี่ยผมไม่ได้ว่าผมสนองนิดตัวเองนะแต่ผมอยากให้เกษตรกรไทยเนี่ย
มอง
ลืมตาอ้าปากได้
อ๋อ
คือผมไปดูต่างประเทศผมไปทั่วโลกมาเนี่ยผมไปเห็นหมดแล้วไงผมก็มาบอกเขาว่าเนี่ยทำอย่างนี้สิทำอย่างนี้สิแล้วไปบอกตาสีตาสาชาวบ้านเนี่ยเขาไม่เชื่อ
เห็นหมด ไม่เชื่อก็เขาทำมาอย่างนั้นอยู่แล้วตั้งแต่
ใช่แล้วทีนี้พอเราไปทำเสร็จเนี่ยปีนี้แหละผมไปทำปุ๊บเนี่ยเขาหาว่าผมบ้า คนที่ไหนเอาก้าไปโยนขึ้นฟ้าแล้วมันตกลงมาตึ๊ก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 ผมบอก
ไปเห็นตรงไหนมาหรือเปล่าเขาไปเห็นพี่ปูไปเห็นตรงไหนมาไหม
ฮะ ผมไปเรียนรู้มาหมดเรื่องพวกนี้โยนกุ้งโยนก้าเนี่ย
โยนก้าดำนาปกติก็ชาวบ้านเราก็ไม่ทำอย่างนั้นแต่ถามว่ามัน
ใช่ แม่ชาวบ้านมีหว่านข้าวกับเอาก้าไปดำ
หว่านข้าว
แต่ของผมนี่โยนก้าเลยโยนขึ้นไปบนฟ้าก้าตกลงมาก้ามันก็นอนเหมือนหญ้าเลย นอนแพะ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  คนที่บ้านเขาบอกมึงบ้าแล้วข้าวมันที่ไหนจะขึ้นให้มึงวะเนี่ยผมบอกเนี่ยรออีก5 วันเดี๋ยวข้ามันจะยืนขึ้นเองเหมือนคนเลย เขาบอกมึงบ้า
ผมต้องไปดูตรงไหนผมต้องไปส่องดูตรงไหนเรื่องนี้
ไม่ดูเปิดเลยนาโยนข้าวนาโยนนี่เห็นเลย
ข้าวนาโยน
ใช่
<laughs> โอเคเอาอันนี้ก็เป็นหนึ่งมุมของพี่ปูที่เอามาเขาเรียกอะไรพลิก
คือไม่ใช่หรอกคือเราไม่อยาก ให้ชาวนาไทยเขาทิ้งไง
ทิ้ง
ทิ้งวิถีชีวิตเกษตรกรแล้วทีนี้ไอ้เด็กๆรุ่นใหม่เนี่ย มันก็ทิ้งไปหมดแล้วมาอยู่เมือ
ทิ้งใช่ใช่ใช่ เป็นคนเมืองเรียน
งหลวงมาแล้วเป็นคนเมืองแล้วก็ทิ้งให้คนแก่อยู่ที่บ้าน
ใช่
ดำนางับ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 แล้วคนแก่มันก็ดำนาไม่ไหวผมก็เลยบอกว่าหาวิธีเอานาโยนนี่แหละโยนลงไปเลย
ใช่ ก็ผู้คนก็สรรหาเครื่องมือเครื่องจักรอะไรวุ่นวายไม่ต้อง
นาโยนนี่แหละ
เอาตรงนี้แหละนาโยน
นาโยนเลย
มันมีทำที่ไหนแบบกว้างขวางไหม
ก็มีที่ลพบุรีลพบุรีนี่ชัดเจนที่สุดลพบุรีนี่เป็นซ้ำเดือน
เมืองไทยประเทศไทยเนี่ยนะ
ใช่ลพบุรี
อ้าวแล้ว
ลพบุรีสุพรรณบุรีเขาทำ เขาบอกว่านาโยนเนี่ยเป็นข้าวที่ทำให้ได้ข้าวมากกว่านาดำ
เอ้า เฮ้ยทฤษฎีเราต้องไปศึกษาดูละ
จริง คือมันโยนไปปุ๊บไอ้ข้าวนาโยนมันโยนไปปุ๊บเนี่ยปุ๊บ
มันตูดมันทิ่มลงรากทิ่มลง
รากมัน รากทิ่มลงมันก็ปุ๊บรากมันจะแตกเอง
แตกเอง
ส่วนนาหว่านเนี่ยรากเราหว่านข้าวไปปุ๊บกว่ามันจะแตกในนาข้าวมันก็ใช้เวลานาน
นาน
ส่วนนาดำเนี่ยเราไปถอนกล้ามา
ถอนมา
ถอนมาเสร็จ
รากมันช้ำ
กล้ามันก็ช้ำแล้วก็กลับไปดำใหม่มันก็เริ่มต้นใหม่
แล้วมันก็อยู่ในวงแคบๆกว่าจะดันออกมาอีก
ใช่ ใช่
โหนาโยนก็คือ แปะลงไปแล้วมันเดินบนพื้นดินเลย
ใช่
จบ มันก็งามสิครับ
แต่มันก็มีเทคนิคของมันนะ คือจะไปโยนสุ่มสี่สุ่มห้าโยนในช่วงฝนตกแรงๆเนี่ย
ไม่ได้ไหลหนีหมด
<laughs> ผมไปทำปีแรกเนี่ยข้าวไปกองกันอยู่ในลำห้วยนู่นนะ
จิบหายแล้ว <laughs> อายเขาไหมนี่
นี่แหละคืออนาคตที่แท้จริงคือ
อนาคตก็ไม่พ้นเกษตรกรแต่ว่าพี่ปูเขาจะไปทางไหน
จริงๆ คือไม่ใช่
ติดตาม
ว่าเราไม่พ้นเกษตรกรหรอกชีวิตบ้านปลายชีวิตมนุษย์เราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำเป็นมนุษย์เงินเดือนไปทำไม คือมนุษย์เงินเดือนเราก็หาเงินมาแล้วก็กินหาเงินมาก็กินแล้วสู่เราแบบ ไม่ต้องหาเลยไม่ต้องหาเงินเราสู้ทำตรงนั้นเราก็กินตรงนั้นจบ
โอ้นี่ปรัชญาของหมอเขียวเลยมั้งเนี่ย
ไม่ใช่หมอเขียว
ไม่เขียวไม่เกี่ยวเลยนะ
ไม่เกี่ยวเลยเพราะว่า
ก็มันเป็นวิถีชีวิตที่บอกว่าทำยังไงมันชีวิตพ้นไปวันหนึ่งเดือนหนึ่งปีฤดูหนึ่ง แล้วก็ไม่ให้อดตายแค่นั้นเอง
จริงแต่จริงๆเราถ้าไปคิดอย่างนั้นมันก็ไม่ได้แต่เราคิดว่า ง่ายๆแหละในหลวงท่านบอกไงเศรษฐกิจพอเพียงถ้าคนตีความหมายเศรษฐกิจพอเพียงออกจบเลย
มันก็กว้างเหมือนกัน
อุ้ยเศรษฐกิจพอเพียงโอ้ยยิ่งใหญ่มหาศาลแต่คนไทยไม่รู้ รู้ไหมว่าประเทศที่เอาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้มีประเทศไหนบ้างที่รวยแล้ว
อย่าบอกว่าภูฏานนะ
ประเทศเมื่อก่อนเนี้ยประเทศเนี้ยจนกว่าประเทศเรา
ไม่เขมรก็ลาวแล้วครับ เอาไปกันใหญ่แล้วทีนี้เอาเดาไม่ถูก
จริงๆ แล้วเรื่องจริงด้วย
ที่ไหนครับ
เมื่อ30กว่าปีที่แล้วเนี่ยประเทศเนี้ยมาดูงานที่สวนจิตรลดา
คุณจิรดา
ใช่ดูงานของในหลวงเลยเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง
ดูแบบเป็นจริงเป็นจังเลย
เป็นจริงเป็นจังแล้วมันก็เอาระบบของในหลวงเนี่ยกลับไปใช้ที่ประเทศมัน
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
ตอน
รวยชิบหายเลยแล้วออกกฎหมายเลยว่าประเทศนี้ห้ามใช้เคมีโดยเด็ดขาด
คุณ
กฎหมายเลย
คุ้นไหม
ประเทศเกาหลี
บัวแล้ว
จริงๆ
เกาหลีเหนือนะ
เกาหลีใต้
เอาเกาหลีใต้แล้วไป
จริงๆ
เกาหลีใต้โอเคทางนู้นเขาพืชพันธุ์อาหารสมบูรณ์ดีจริง
มันใช้ระบบเศรษฐกิจพอเพียงระบบของในหลวงเลยผมว่าโอ้
ของในหลวงเลยดีดีที่เป็นเกาหลีใต้
ใช่ เกาหลีใต้
ก็ยังไม่ขนาดถึงเกาหลีเหนือ
แล้วทุกวันนี้บ้านเราก็พากันแห่ไปเกาหลีผมไปดูเกาหลีเพื่อนเกาหลีเขาบอกพวกคุณโง่เนาะ สิ่งเรียนรู้ที่อยู่บ้านคุณในหลวงคุณสอนมาพวกคุณก็ไม่เรียนรู้
เออ มองข้ามเฉย
แล้วพวกคุณก็มองข้ามไปอะไรเงี้ยผมก็รู้แล้ว
ไม่ใช่หรอกพื้นเพมันต่างกันเราต้องการอะไรมันก็ว่าไปตามเขาแหละเรื่องการเมืองอย่าไปยุ่งเลยเนาะ
วันที่7อย่าลืมนะวันที่7ร่วมกัน
ไป
ไปให้กำลังใจ
ลงมติร่างรัฐธรรมนูญแล้วแต่
แต่ผมพูดตรงๆผมลงอ่ะ
<laughs>
ผมลงใครไม่ลงก็ช่างมันเป็น
อ๋ออย่าให้เสียสิทธิ์ ลงไปเถอะยังไงก็คิดเอาเขามีให้ศึกษาแล้ว
เราไม่ชี้นำนะเดี๋ยวเขาหาว่าผมไปชี้นำเราไม่ชี้นำไปทางถูกทางผิด
<laughs> แค่ว่าไปลง
ไปลง
โอเคเอาวันนี้พบกับพี่ปูพอสมควรละก็ พี่ปูฝากคำคมไว้สักคำหนึ่งให้กับเพื่อนๆผมหน่อย
คือชีวิตมันไม่มีอะไรมาก อยู่ในปัจจุบันให้มากที่สุดปัจจุบันคือตรงเนี้ย เราอยู่กับสมาธิและปัจจุบันของเราให้ดีที่สุด อนาคต อย่าไปคิดฟาดฝันมัน เช่นซื้อหวยอย่าไปซื้อว่าโอ้โหกูจะถูกหวยพอมันซื้อมาแล้วไม่ถูกหวยเนี่ยนี่4
อย่า
โมงไม่ถูกหวยแล้ว
นั่นไง
เซ็งแล้วเห็นไหม
เริ่มเซ็ง
อนาคตมันไม่เห็นหรอก เห็นที่ปัจจุบันเนี่ย
อยู่ในปัจจุบัน
ปัจจุบันเนี่ยเราจะขึ้นบินเนี่ย
จงมีสมาธิอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด
ใช่
มีสติ
มีสมาธิอยู่กับปัจจุบันน่ะมากที่สุดแค่นี้มีก็มีความสุขแล้ว
โอเคแล้วทริปหน้าถ้าเกิดโค้งโคจรมาเจอกันใหม่อ่ะเราก็จะว่ากันไปเรื่องของอื่นนะขอบคุณนะปู
ครับผม
<laughs>